Your body's poetry, speak to me. Won't you let me be your rhythm tonight? Move your body, move your body. I wanna be your music.
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็กน้อยดัมซิ่ง กลับมาหา SANY SY 200C ครับผมรถของเสี่ยโป้งดัมซิ่งครับผม ชอบคันนี้นะผมเลย กลับมาหาอีกเพราะว่า นานๆที่จะได้เจอรถใหม่ครับผมส่วนมากก็ แถวๆโอ้ รถแรงจัด ส่วนมากก็แถวๆหมู่บ้านผมก็มีแต่รถเก่าครับผม แถวๆอำเภอแถวๆ หมู่บ้านผมก็มีแต่พวกรถเก่าไม่ค่อยมีรถใหม่ครับผม ทีนี้ก็เสี่ยโป้งก็จัดรถใหม่มาก็ จะได้ขายเต็มที่หน่อยครับผมนานๆทีมี รถใหม่มา ฮีโน่ JO8E หรือเปล่า ไม่แน่ใจ เร็วพืดฟ้าผมรถใหม่ โอ้ข้างล่างเป็นแม่รังครับผม เป็นลูกรังเป็นแม่รัง เอาไปฮีโน่ โอ้ เร็วจริงๆเว้ย ล้นกล่องงานเหมา อ๋อลื่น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  ตอนนี้ก็ใกล้ได้เวลาพักเที่ยงแล้วครับผม ตอนนี้ก็ 11 นาฬิกากว่าๆ แบกเต็มที่เว้ย รถแรงรถแรง คันนี้น่าใช้เครื่องมิตซูบิชิ 4 สูบครับผม วงกี่คันนี้ก็ 0.93 ลูกบาศก์เมตรครับผมก็ อุ้มง่ายคลายเร็วครับผมคันนี้ รุ่นกี่รุ่นนี้ ใบแท็ก 80 เซนโรลเลอร์ 7 ตัวแคเรีย 2 ตัวครับผม ถ้าเป็นรุ่น SY 200C ถ้าเป็นรุ่นSY 215C Super ACE จะเป็นโรลเลอร์ 8 ตัวครับผม โอ้ รถแรงเว้ย น่าจะพักเที่ยงแล้วมั้งนี่ เสียโป้งก็แต่งทางรอรถของล้อมา ก้อนหินเล็กนิดเดียวก็มาเอาเหลือ มาได้ได้ป่ะ ตอนนี้ก็แคทสองคันที่หน้างานใหญ่นู่นก็ เสียทั้งสองคันเลย ก็เลยทั้งทีมงานก็มาวิ่งงานอยู่แถวนี้ครับผมวิ่งงานกับSANY SY หมดหรือเปล่า หมดหรือเปล่า หมดจะบอนี่ แรงจัด โอ้ คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เอ็กซ์ด้วยครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ